วัด
พระบาท
หยังก็พระบาท
อีกอ่านว่ามันไป
เอาได้มาแต่ใส่หกเก้างวดลงหนึ่ง
ได้มันนำยายการยังว่า
งวดหกเก้าน่ะ
เพิ่นไปทอดผ้าป่า
เสือกเลขเสยตัวสันงวดลงหนึ่งคือซื้อบ่
บ่ซื้อ
โอ้บ่ได้ซื้อบ่มัก
ซื้อหกเจ็ดมักหกเจ็ด
โอ้ไปซื้อหกเจ็ดหกเก้าบ่ได้ซื้อ
ได้มาตัวเดียวโทโลบ้านนี้มาแต่บ้าน
อืม
เดี๋ยวทั่วโลกก็บ่ได้มา
บ้านอิหยังก่อนนี่ค่อนเรียบนี่ก็ตัวเดียวเธอเลยหกเก้าบ่ได้กลับ
โอ
บ่
้
เขาบ่
เอา
บ้านคนเรียบเพิ่นไปเอาอยู่ไสเลข
ขาย เขาบ่ขาย
นี่น้อยฝัน
เฮ็ดน้อยฝัน
เดี๋ยวนี้ก็ฝันแล้วแต่ว่าพ่อนปล่อย
อืม อันนั้นเขาบ่ขายเอ็นนั่ง
บ่ วัดใด
เพิ่นเขียนเลยวัด
นั่งสิซื้ออยู่มันโทษซื้อ
บ้านคนเรียบวัดไหน
เขาบ่ขายให้เขาอ่านเรา
วัดคนเรียบวัดใน
อืม
อยู่ในคือว่าได้
เฮ็ดน้อยฝัน
นี่น้อยมาแต่กุดแฮ
โอ้เฮ็ดน้อยมาแต่กุดแฮมามาฝันอยู่คนเรียบอีก
มาฝันอยู่คนเดียบ ได้หกเก้าตัวเดียวเธอเลยเขียนไว้ใส่ป้ายไว้บ้านคนเรียบถือหลายคนนี่
อืม อืม บ่ อืม
ย่ามถือเขาเขาก็โทรมาบอกกันย่ามบ่ถือบอกถือ
อืมยามเขาเจ้าก็ย้านว่ามันบ่ถือกันแหละเขาเจ้าเลยบ่โทรมาบอก
อืม ครับพระเจ้าย่านเฮาบ่ถือไอ้เดี๋ยว
พ่อ
อืม
ย่านเลขบ่ถือ
ครูเทียโลด
เพราะว่าสุเทียนบ่ถือกันบ่
คันเลขบ่ถือมันสิได้ปล่อยกันก็สิว่าจั่งซี้
บัดนี้ฝันแล้ว
มันโทรครูเทีย
ตัวเดียว
บัดนี้แล้วฝันแล้วนิด
โลด
ฝันแล้ว
หน่อยน่ะฝันแล้วแต่ว่าบ่ทันปล่อยว่าวันที่สิบ ว่าวันศีลมื้ออื่น
ว่า มื้ออื่นบ่มื้ออื่นบ่สิปล่อยงวดวันหนึ่งได้หกเก้า
หกเก้าตัวเดียวเขียนใส่ป้ายไว้เลย
ปาดโธ่ เมื่อ
บ้านคนเรียบถือหลายเบิ่งนึงน่ะ
มื้ออื่นแม่เอามาไว้เด้อเด้อสิมาสัมภาษณ์เด้อมื้ออื่น
เนี่ยอย่าว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อแน่
ฮะ
มื้อใดเลขออกนะ
อื่นสัมภาษณ์ยังไงวันพระอยู่วัดพุ่น
สิไปจำศีลวัดป่า
โอ้สิไปจำศีลวัดป่า
อืม
อืม หกเก้าว่าติ
หกเก้ายังบ่กลับเลยตัวเดียวเธอเลยเลยย้ายการกันหกเก้า
บ่ โอ้ เณรน้อยฝันนี่สัมภาษณ์ได้บ่เนาะเณรน้อยนี่เนาะ
จังว่าหมวดนั้นว่าอยู่ หมวด สอพาโศก
อืม
ถามมันไม่ปืออยู่
อืม
ตอนอยู่วัดนะ
เณรน้อยนี่บ้านใดน้อย
นี่หน่อยมาจากกุฎแฮ
บ่ไทบ้านใดบัดนี้
มาจากมันสานี่จัก
อืม หกเก้าเลยเหรอติ
หกเก้าตัวเดียวเลยย่างบ่กลับ
อีกอีกอีกหม้องหนึงหม้องใดให้มาหกเก้างวดหม้องหนึง
ยายการ
ได้กัน
การนี่ลูกไม่ยายแปรพูนอ้วนนี่
ก็ได้ยินอันนี้แหละได้ยินนั่นแต่ทีละ
บ่
พากันไปทอดอัน ผ้าป่าบ้าน พ่อพระบาท
โอ
แม่ป้าว่าซั่น
้
เมื่อคืนฝันเห็นป่าหลายหลายซั่นได้เลขตัวใดซั่น หกเก้าตัวเดียวว่าซั่นเรียกคอยนะว่าซั่น
ยายกัน
การ
เราอยู่ไสยายกัน
เอ้า ลูกไม่ยายแปรนี่แม่อ้วนๆอยู่ ข้างทั้งพ่อ
จากรายการ
พ่อร้อยล้านล่ะ เฮียนมาหั่น
อืมเอา แล้วอีมาลีไปเฮ็ดงานนะว่างหัน
ก็แม่อีมาลิโอแม่ตู้อีมาลิแม่
เนาะบ่อันบ่ยายกันน่ะ
นั่นล่ะยายการ
อีอูแม่อีมาลีบัดนี้อีการแม่อีอู
อืม อ
เออนั่นแหละแล้ว
แม่ตู่อีมาลี
ืม
แม่ตู้หวยแม่ตู้กันยังวะ
อืม
แม่ตู่อีมาลี
อืมอืมยายกันน่ะ
เออ
แม่การแม่การนี่
แม่การน่ะ
อืมอืม อ้วนอ้วนดอกก็บ่อ้วนพออยู่ดอกว่า
อืมอืมอืม เราเราฝันได้จักวันเลยยายกัน
เที่ยเดียวนี้แล้วมื้อเช้านี้เราก็ไปทำบุญให้ผัวเราว่าเป็นหยัง
บ่ อืม
เฮ็ดไปทำวัดป่า
แล้วผมก็ฝันถึงว่าเดียวนี่บ่ อืมแต่แต่ว่านิดหน่อยนี่น่าสนใจเพิ่นสิให้สัมภาษณ์บ่บุ
จังว่าหมอนั่นว่าอยู่
ครับ
ว่าไปสัมภาษณ์แน่หน่อยแน่หน่อยสิให้สัมภาษณ์บ่ว่าซั่น
อืม ให้ให้อยู่แต่ว่าก็ต้องได้ไปขอกับเจ้าอาวงอาวาสเพิ่นนั่นล่ะความหมายเพราะว่า
อาวาสบ่บ่แม่นอาวาสนั่นนี่
เออดีแล้ว
เออเพิ่นมาใหม่แล้วเพิ่นเพิ่นมนต์ผู้ใหม่มาเพราะว่าผู้นี้ไปไปมามามันใจบ่ได้มันเข้าพรรษาบ่
ครับ ครับ ครับผม
เพิ่นเลยไปเอาผู้ใหม่มา
ครับผม
อืม
ว่างๆก็เล่นไปถามเบิ่งตัวหาเพิ่นให้สัมภาษณ์
เอา
อืมลองไปถามเบิ่ง
เนาะ
เล่นไปข่าวไปตัว
สิได้รู้นำ
อืม เอามานี่เราแม่กายฝันหยังงวดนี่ว่าคือว่าฝันได้เลขได้เบอร์ได้
บ่แม่นฝันได้เลขดิ
เป็นไดก่อน
นี่เตียงนอน ลงมานี่เลขตัวนี้แหละนี่ถ่ายไว้นี่
ครับ
เอาเลขตัวนี่ว่าซั่น
อ่ะอันอันว่าได้หานี่แม่อันว่าได้หาตัวเดียวนี่
อันหาตัวเดียวหัน อีหยังก็ว่าอีหยังก็
คือว่าได้หาตัวเดียวเนาะคือว่า
ได้หาตัวเดียวหั่นล่ะว่าฝันอีหยังหึ
โอ้จังนั้นแล้ว
อืม
คือลืม คือก่อนแหม่ <laughs>
อืม
ฝันว่าหยังบุแต่บ้านได้หาตัวเดียวเห็นหาตัวเดียวมงกุ้งอยู่ อืมเป็นเลขห้า
อืม ในฝันน่ะฝันเห็นเลขหาตัวเดียว
อืม แต่ว่าคือมักคือมักตัวนี้บัด
มากตัวใด
นี่แหละตัวอยู่รูปนี่
ที่ไปที่มาอันเปลี่ยนจังไหนเนาะนี่
มันเป็นเก้าดิ
โอ้เป็นเก้า
บ่เป็นเก้าก็เป็นหกมันบ่อวยเบิ่งดู
โอ้ครับครับแม่
แล้วสิเป็นสี่ดิเป็นบ่นี่ เป็นสี่หรือเป็นหนึ่งหนึ่งเจ้าว่าน่ะ
อืม จังว่าเด้อบ้านี่ แม่ไก่ตีเป็นตัวใดก็ว่างสั้นแล้วล่ะ
อย่างหนึ่งมันเก้าสี่ว่า
โอ้สิแม่นเก้าสี่บัดนี้
มันว่าจังสี่ล่ะ
อืม คือว่ามีคนทั้งไก่เขาเจ้าถือเลขอยู่อยู่น้ำสั่งบ่น้ำศักดิ์สิทธิ์บ่เขาเจ้าถือน้ำอยู่ใจก่อน
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่แหละเพิ่นถืองวดบาง เลขตัวใดล่ะ สองห้าบ่
ครับ
สองห้ากับหยัง เพิ่นเลยมารำถวายเด้
ครับโอ้สองหา
อันแม่แปงน่ะ
โอ้เขาถืองวดก้อนนี่
นอนแล้วค่ะแม่
ถือกหลายว่าซั่น
อืมพากันถือหลายถือเลขหลาย
แปลงนั่งสีนวลแม่นั่นก็แม่แปลงสมโอ้มันถือสูงวดเท่านั้นนะยาย
บาดนี้
แปลงนั่งสีนวล
ที่เพิ่นมาบนมา นั่นวันที่หาบางนึงหั่นน่ะ
ครับ
ที่แม่นี่ฟ้อนแอฟ้อนแอนอยู่น่ะ
โอ้เขาเขาเขาเจ้ามาแก้บน
บงแก้บน
แล้วก็ได้เลขต่อบ่
แม่น
เอ้า
มีมีนี่ได้สี่ตัวเดียวแม่นบ่
ครับ
พ่อใหญ่ได้เก้าตัวหนึ่ง
แม่นี่ได้สี่ตัวเดียว งวดวันหนึ่งหัน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เอางวดนี้อีกบ่
มือมือวันที่หาบางนึงหั่น
งวดนี้ก็ได้สี่อีกแล้วบ่นี่
อืม
แม่นี่ก็ได้สี่อีกแล้วงวดนี้
วางซั่นน่ะ
อืม
บัดนี้พ่อใหญ่ได้เก้า
คือว่าสามสินะบ่ใช่แปลว่า
บ่สามนั่นเคี่ยวหมากสามคำ
โอ้สามเป็นเขี้ยวหมากสามค่ำ
อืม
ที่เนี่ยที่ได้มาไอ้ได้มาตัวเดียว
แต่ว่ามือเพิ่นเฮ็ดอยู่จั่งซี้เด้อ
หืม
มือแม่นี่เฮ็ดอยู่จั่งซี้เด้อเนี่ย
โอ้เฮ็ดเฮ็ดกลางๆจังสัน
ข่อยว่ามันสิบ่หาหาบ่ซั่นนี่
อืม เราได้เลขอะไรมา
แล้วว่าเรามักสีหยังวะได้สีตัวเดียว
น้ำมักสี่สี่กับสี่สี่ห้าท่านแล้วกันเทียนท่าน
บ่ข้อยว่าสิว่าหาหาเนี่ย
ครับโอ้ห้าห้า
เพิ่นสิฟ้อนไปเบิ่งมาเบิ่งไปฟ้อนไป
อืม เพิ่นเพิ่นได้ห้ามาแม่นบ่กับได้เก้ามาซะบ่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่แก้มได้เก้า
อืม
บัดนี้แม่นี่นี่เราสิเฮ็ดอยู่ที่ที่แรก
มันแก้มนั่นเกี่ยวมาจะคำ โอเคโอ้
บัดนี้ผู้ชายบ้านคนเรียบดิเฮ็ดจั่งซี้ดิ
อืมอืม
แม่นบ่
อืม
ย่าเกี่ยวหมากสามคำปู
เออ เอาคือหลายตัวเถอะเนาะปู่คือ
ปูสูบยาจะคำหา
กับย่าคือบ่เข้ากันเนาะว่าซั่นดอกเมื่อคืนนี่
อืม
ผู้หนึ่งคือสิได้สามศูนย์ผู้หนึ่งคือสิได้ ห้าห้าเนาะซั่นดอก
อืมอืม
บ่เรื่องห้าห้านี่ข่อยมักหั้นนี่
บ่
เอื้อยข่อย คันเคยฝันจั่งซี้เคยเข้าว่าซั่น ฝันว่าผู้ชายผู้หนึ่งมาเอาหน้ามาเฮียงกัน ผู้หนึ่งหน้าน้อยผู้หนึ่งหน้าใหญ่คือสิเป็นสิบห้า
อืม โอ้
แดงจึ่งครึ่งว่าซั่น
ครับ
เอ้ากูก็ได้หาตัวเดียวดิกูฝันได้หาตัวเดียวว่าซั่นดอก ไปเว้าสู่กันฟัง
โอ
หมู่บ้าน
้ เอาง่ายๆว่าแม่ไก่กับฟันได้หาคือกัน
หาคือกันแต่ว่า
ไปไปท่วมกับเลขแม่นี่แม่นี่ก็ให้หามาตัวหนึ่ง
เออแต่ว่าอันนี้อยู่พื้นเฮียน
ครับ
งวดก่อนน่ะมันก็เข้างวดก่อนมันก็เข้าแม่นบ่งวดเก้าหนึ่งมันก็เข้าแม่นบ่
ครับ
บัดนี้มันคือสิได้หลายเห็นอยู่หลักกิโลนะ
อืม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 
คือลืมไปเอาแท้
แล้วกิโลใส่
ก็ข้าป่วยน่ะวะ หลักกิโลมันเอาไปเอามันล่มน่ะ
มาโอ้โอ้โอ้
หกอยู่เทิงมันบ่ สิบสองอยู่ใต้
ฝันเกี่ยวบ่ฝันเกี่ยวอีกบ่
ฝันอยู่ฝันอยู่หันบ่ได้แว่เขาเบิ่งหัน
อืม
บัดนี้ขี่รถไปเอาคืนกูคือฝันเห็นหลักกิโลจั่งซี้เนาะว่าซั่น เดี๋ยวไปน่ะหกอยู่เทิงสิบสองอยู่ใต้
โอ
เข้าสามตัวเลย
้ อืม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 
คือโหดแท้นี่บาดนี้สนอกคือถิ่มมันแท้ซั่นนี่
บ่ คือทีมละกิโลยังไงเด็ดที
ยังยังหกหกเนาะมันเขาเนาะ
ครับ
ศูนย์หกหกสี่ศูนย์หกหก
บ่หกหกกับเก้าเก้านี่แหล้วมันสิออก
มันได้เขา
นะ
เนาะ
คันคันแม่นเก้าเก้าก็ไปตรงก็เลขไม่หอมอันนี้
บ่
เก้าเก้า
ห่วย
เหลือมันเหลือหยังอยู่ละกิโลนั่นเลขนะ
มันเหลืออยู่สี่ศูนย์
ที่ยังบ่ออกไหมมันออกเบิดเลยที่เรียกหลักนั่น
สี่ศูนย์ออกแล้วยังหกหก
เหลือหกหกมันออกนั่นเห็นว่าหกหก
สิบ ข่อยเพิ่นไปเอาสิบเก้าข่อยมักสิบเก้างวดบางนึงน่ะ
โอ้
มันออกสิบหกแม่นบ่
ครับ
บาทสิบหกเพิ่นอยู่ทางพุ่นพุ่นทางตะเวนตกพุ่น
อืมอืมอืม
หกอยู่เทิงสิบสองอยู่ใต้
ครับ
โอ้ยออกอยู่นี่อีกแล้วว่าซั่น ก็ย้อนว่ากูฝันมานี่เนาะว่าซั่นมานี่หันบ่ได้ไปเบิ่งตัวเลข
อืม
มาหันว่าไปหลักกิโลซื่อๆ
อืม ครับ เอาบัดนี้ เฮาสิมาสรุปเด้บัดนี้ สรุปแล้ว คันแม่นมักนี่มักตัวใดหลายๆที่เฮาเว้ามาบางหนึ่งหั่นมาสรุปบัดนี้
สิมักหาหากับสิบห้า
ห้าห้ากับสิบห้า บ่
ถ้าเอานำมันเณรน้อยนำก่อน
บ่เน้นน้อยมืออื่นบ่ได้นะ
เพิ่นว่าสิบ่วันศีลบ่ว่าซั่นแม่ปือว่า
มื้อใดวันศีลแม่
มื้ออื่นนี่ล่ะ
มื้ออื่นวันศีลคันโอ้มื้ออื่นวันศีลเพิ่นเขียนไว้รถบ่
สิแม่นว่าจั่งซั้นตั่ว
อืม
มื้ออื่นมันสิก็บ่สิบ่ขึ้นป้ายโลดบ่ว่าซั่นแม่ปือว่า
อืมอืมอืมโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวสิเข้าไปอยู่ดอกเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเข้าไปถามลองเบิ่งอยู่
ไปโลดผู้ใดมีขามีแข้งผู้ใดสบาย
ครับ
แต่ว่าอย่าลืมยาอันนั้นมาให้แหน่คันเคียนั่น
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ความหมายน่ะ
คือบ่ถามตาล้อมให้แหน่
ตะล่อมบ่รู้เลย
บ่รู้เลยบ่
ครับ แล้ววันนี้สรุปแล้วก็คือห้าห้ากับหนึ่งห้าแม่นบ่
จ้ะ
อันหกหกนี่ก็อย่าลืมเด้อแม่เด้อหกหกนี่น่าสนใจ
เป็นน่าสนใจที่อัน
ครับ
อันหกหกอยู่นี่มันเป็นหกมันเป็นหกก็ได้เป็นเก้าก็ได้เนาะ
ครับ
มีโทรศัพท์นี่
อืม
เป็นเก้าสี่เป็น
ครับเอาสรุปเด้อบัดนี้ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับก็สรุปว่า หลายๆที่เว้ามาเนี่ยแม่ไก่เรามักหนึ่งหากับห้าหา อ่าแอดก็เลยทิมท้ายให้ว่าหกหกเนี่ยมันก็น่าสนใจอยู่เพราะว่ามันไปตรงกับเลขแม่หอม
โอ
อ่าก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่ง
้ อืม
สำหรับคลิปนี้ที่รบกวนแม่ไก่ซ้ำนี่นะครับขอบคุณหลายๆครับแม่ไก่ครับขอบคุณครับ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ